สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องการเมืองไทยกันนะคะ ณ วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ บรรยากาศมันเอ่อร้อนแรงจริง ๆ ค่ะ เหมือนเป็นศึกสองขั้วที่กำลังแบบปะทะกันดุเดือดมาก
ครับ ร้อนแรงมากจริง ๆ ครับ คือความตึงเครียดมันสะสมมาเรื่อย ๆ เนาะ แล้วจุดที่ทำให้มันปะทุขึ้นมาล่าสุดเนี่ย ก็คือการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยเอง ที่ให้คุณภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งเป็นรักษาการนายกเนี่ยเอ่อยื่นเรื่องขอยุบสภาไปเลย
อ้างว่ามันถึงทางตันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อ้างว่าหาทางออกในสภาไม่ได้แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายค้านหลักอย่างพรรคประชาชน เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
ค่ะ เห็นมีแถลงออกมาเหมือนกัน
ใช่ครับ เขาประกาศเลยว่า พร้อมจะหนุนคุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขึ้นเป็นนายก
โอ้โห แต่ว่าไม่ได้ให้เปล่าๆใช่ไหมคะ ได้ยินว่ามีเงื่อนไขด้วย
ถูกต้องครับ ไม่ใช่เช็คเปล่าแน่นอน มีเงื่อนไขสำคัญพ่วงท้ายมาด้วย ห้า ข้อ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก
ค่ะ การสนับสนุนแบบมีเงื่อนไขนี่เองที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกมตอนนี้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเออลองพิจารณาข้อมูลจากข่าวต่างๆ ที่ตามเรื่องนี้กันอยู่
ๆ ครับ เพื่อจะมาทำความเข้าใจกันว่า เอ๊ะ กลยุทธ์ของแต่ละฝ่ายเป็นยังไง เงื่อนไข ห้า ข้อของพรรคประชาชนเนี่ย มันมีความหมายแฝงอะไรบ้าง แล้วมันจะส่งผลยังไงต่อไป
รวมไปถึงปมเรื่องข้อกฎหมายด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่ารักษาการนายกยุบสภาได้ไหม อันนี้ก็ดูซับซ้อนเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ อันนั้นเป็นตัวแปรสำคัญเลย แล้วเราก็จะลองมองไปข้างหน้าด้วย ว่า เอ๊ะ ฉากทัศน์การเมืองไทยต่อจากนี้ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่การเคลื่อนไหวล่าสุดของฝ่ายค้านก่อนเลยไหมคะ เช้านี้เลย คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน ก็เพิ่งแถลงมติพรรคไป
ครับ สดสดร้อนร้อนๆเลย จุดยืนชัดเจนคือหนุนคุณอนุทิน แต่มี ห้า เงื่อนไขกำกับไว้ ชัดเจนว่าไม่ใช่เช็คเปล่า
คำว่าไม่ใช่เช็คเปล่าเนี่ยคือย้ำเลยนะคะ
ครับ มันสะท้อนชัดเลยว่าพรรคประชาชนกำลังใช้เสียงของตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือต่อรอง คือจะกำหนดทิศทางกำหนดกรอบเวลาของรัฐบาลชุดใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เลย
เหมือนเป็นกรอบบังคับเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เงื่อนไข ห้า ข้อเนี่ยคือออกแบบมาค่อนข้างรัดกุมมาก
งั้นช่วยขยายความเงื่อนไข ห้า ข้อนี้หน่อยได้ไหมคะว่า แต่ละข้อมันมีความหมายยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ข้อแรกนะ คือรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือน หลังจากแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
สี่ เดือน โหสั้นมาก กำหนดอายุชัดเจนเลย
ครับ ชัดเจนเลย เหมือนเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจที่มีภารกิจเร่งด่วน
แล้วภารกิจที่ว่าคืออะไรคะ
ก็อยู่ในเงื่อนไขข้อ สอง เลยครับ คือต้องเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้มีการทำประชามติร่างใหม่ให้ได้ภายใน สี่ เดือนแรกนั่นแหละ
อ๋อ คือเป้าหมายหลักเลยคือเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนี่เอง
ชัดเจนครับ อันนี้คือธงนำของเขาเลย แล้วข้อ สาม ก็เสริมเข้าไปอีกนะ คือรัฐบาลต้องยอมรับแล้วก็ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าหากมีประเด็นเรื่องการทำประชามติเกิดขึ้น
อ๋อ คือปิดช่องเลยไม่ให้เอาไปอ้างอะไรได้อีก
ประมาณนั้นครับ ไม่ให้อ้างเหตุผลอื่นมาหลีกเลี่ยง
แล้วเรื่องสสรล่ะคะ มีพูดถึงไหม
มีครับ นั่นคือเงื่อนไขข้อ สี่ สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรเนี่ยต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ อันนี้ก็จุดยืนเดิมของเขาเลยที่ไม่เอาแบบแต่งตั้ง
ใช่ครับ ตอกย้ำหลักการเดิม
แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อ ห้า ก็คือต้องมีกรอบเวลาในการแก้รัฐธรรมนูญที่ชัดเจน แล้วก็ต้องทำให้เสร็จตามกำหนดด้วย เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งใหม่ภายใต้กติกาใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เร็วที่สุด
โห พอฟังครบ ห้า ข้อแล้วมันไม่ใช่แค่เงื่อนไขธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย มันเหมือนกับเอ่อเขียนบทให้รัฐบาลใหม่เดินตามเป๊ะๆเลย
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่หนุนคุณอนุทินแล้วจบ แต่เป็นการล็อกเป้าหมาย ล็อกกรอบเวลาไว้หมดเลย ว่าต้องทำอะไรเมื่อไหร่
เป็นการใช้แต้มต่อทางการเมืองที่น่าสนใจมากนะคะ คือถึงตัวเองจะไม่เข้าร่วมรัฐบาลแต่ก็ยังคุมทิศทางได้
แม่นยำครับ นี่คือการเดินเกมที่ชาญฉลาด บังคับให้รัฐบาลไม่ว่าใครจะนำก็ตาม ต้องเดินหน้าในวาระที่ฝ่ายค้านต้องการคือ แก้รัฐธรรมนูญ แล้วกลับไปเลือกตั้งใหม่เร็วๆ
แต่การตั้งเงื่อนไขที่ดูเข้มงวดขนาดนี้มันไม่เสี่ยงหรอคะว่าทางภูมิใจไทยเขาอาจจะไม่รับหรือแบบว่าต่อรองจนมันไม่เหมือนเดิม
ก็มีความเสี่ยงอยู่ครับ การเมืองมันคือการต่อรองเนาะ แต่ละมองในมุมภูมิใจไทยเองที่ก็ต้องการเสียงสนับสนุนเพื่อตั้งรัฐบาลให้ได้เนี่ย เงื่อนไขนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เขายอมรับได้นะ แลกกับการได้เป็นแกนนำแม้จะเป็นรัฐบาลอายุสั้นก็ตาม
อ๋อ ก็ต้องชั่งน้ำหนักดู
ครับ นี่คือข้อเสนอที่พรรคประชาชนวางไว้บนโต๊ะแล้ว
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอฝ่ายค้านเดินเกมกดดันมาแบบนี้ ทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่เนี่ย เอ่อเขาก็คงอยู่เฉยไม่ได้ใช่ไหมคะ มีการตอบโต้อะไรออกมาบ้าง
ตอบโต้ทันทีเลยครับ ก็คือการชิงเดินเกมสวนด้วยไพ่ยุบสภา นี่แหละครับ อย่างที่เราทราบข่าวกัน ว่าคุณภูมิธรรมในฐานะรักษาการนายกเนี่ยได้ยื่นเรื่องขอยุบสภาเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าไปแล้ว
การการตัดสินใจยุบสภาของเพื่อไทยนี่ มองได้ไหมคะว่าเหมือนเป็นการเอ่อตัดไฟแต่ต้นลม ก่อนที่เกมหนุนคุณอนุทินของพรรคประชาชนจะเดินหน้าไปได้จริง
เป็นมุมมองที่น่าสนใจครับ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงเลย เพราะเหตุผลที่เพื่อไทยให้ตอนขอยุบสภาก็คือ สถานการณ์มันถึงทางตันแล้ว
ๆ ค่ะ
เขาบอกว่าการที่พรรคประชาชนหนุนภูมิใจไทย แต่ไม่ยอมเข้าร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ย มันคือการสร้างทางตัน เป็นการบิดเบือนเจตนารมณ์ประชาธิปไตย
ก็เลยบอกว่าทางออกเดียวคือยุบสภา คือนำหน้าให้ประชาชนตัดสินใหม่
ใช่ครับ ซึ่งถ้ามองลึกลงไปอีกก็อาจจะตีความได้ว่า เพื่อไทยเองก็คงไม่อยากเห็นภูมิใจไทยรวบรวมเสียงข้างมาก แล้วตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ซึ่งอาจจะทำให้ตัวเองหลุดวงโคจรไปเป็นฝ่ายค้านเลยก็ได้
ค่ะ การชิงยุบสภาก่อนก็เลยเหมือนเป็นการล้มกระดานของอีกฝ่าย
ครับ บังคับให้ทุกคนกลับไปเริ่มใหม่ที่สนามเลือกตั้ง ซึ่งอาจจะเป็นสนามที่เพื่อไทยมองว่าตัวเองได้เปรียบกว่าหรือมั่นใจกว่าก็ได้
เป็นการวัดพลังกันตรงๆเลยนะคะ แต่เรื่องยุบสภานี่เหมือนจะไม่ง่ายอย่างที่คิด มีประเด็นข้อกฎหมายเข้ามาแทรกด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีการส่งเรื่องคืนกลับมา
ถูกต้องครับ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลยที่ทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือมีรายงานข่าวว่า หลังจากคุณภูมิธรรมยื่นเรื่องทูลเกล้าไปเมื่อวันที่ สอง กันยายนเนี่ย ทางสำนักองคมนตรีได้ส่งเรื่องคืนกลับมาที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
อ้าว ส่งคืนเหรอคะ เพราะอะไรคะ
เขาให้เหตุผลว่ามีข้อควรพิจารณาเกี่ยวกับข้อกฎหมายครับ
ข้อกฎหมายที่ว่านี่คือเรื่องอำนาจของรักษาการนายกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นหลักเลยคือความไม่ชัดเจนในรัฐธรรมนูญปัจจุบันว่า รักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจกราบบังคมทูลขอยุบสภาผู้แทนราษฎรได้หรือเปล่า
อ๋อ
คือรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสาม เนี่ยให้อำนาจนายกรัฐมนตรีได้การยุบสภาได้ แต่คำถามคือ แล้วรักษาการนายกรัฐมนตรีล่ะ ที่เข้ามาทำหน้าที่หลังจากนายกคนเดิมพ้นไปแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ความไว้วางใจจากสภาชุดใหม่เลยนะ เพราะยังไม่ได้โหวตเลือกนายกกันเลยเนี่ย ถือว่ามีอำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยสาม นี้ด้วยไหม มันไม่มีบทบัญญัติที่ยืนยันหรือปฏิเสธอำนาจนี้โดยตรง มันก็เลยตีความได้หลายทาง
แล้วความไม่ชัดเจนตรงนี้มันมีโอกาสที่จะถูกตีความเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทางการเมืองไหมคะ
มีโอกาสเลยครับ ฝ่ายที่อยากให้ยุบสภาก็อาจจะตีความว่า รักษาการนายกก็ควรมีอำนาจเต็มเหมือนนายกปกติ เพื่อให้การบริหารราชการมันเดินหน้าไปได้ไม่สะดุด
ค่ะ
แต่ฝ่ายที่ไม่อยากให้ยุบก็อาจจะแย้งว่า ไม่ได้สิ รักษาการนายกที่ยังไม่ได้ผ่านการรับรองจากสภาเนี่ยไม่ควรจะมีอำนาจใหญ่ขนาดนั้นในการยุบสภา ซึ่งมันกระทบกับฝ่ายนิติบัญญัติทั้งหมดเลยนะ
แล้วแบบนี้ทางออกของการตีความคือต้องไปที่ไหนคะ ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดหรือว่ายังไง
แนวทางที่เป็นไปได้นะครับก็คือต้องรอความชัดเจน ซึ่งอาจจะมาจากการยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปเลย หรืออาจจะมีการขอความเห็นขอคำแนะนำจากคณะกรรมการกฤษฎีกา ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้ความเห็นทางกฎหมายกับรัฐบาลอยู่แล้ว
แต่ไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ต้องใช้เวลาดำเนินการทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ใช้เวลาแน่นอน และระหว่างที่รอกระบวนการเหล่านี้แหละครับ สถานการณ์การเมืองมันก็ยังคงเอ่อแขวนอยู่บนความไม่แน่นอนต่อไป
ค่ะ ซึ่งความไม่แน่นอนนี้มันก็กระทบไปหมดเลยนะคะ แต่ละฝ่ายก็คงมีแรงกดดันต่างกันไป ฝ่ายค้านเองก็อยากจะใช้จังหวะนี้ ดันเงื่อนไข ห้า ข้อให้สำเร็จให้ได้
ครับ เพื่อเป้าหมายเรื่องแก้รัฐธรรมนูญของเขา ส่วนพรรคเพื่อไทยก็ต้องพยายามรักษาอำนาจ หรืออย่างน้อยก็ป้องกันไม่ให้คู่แข่งได้เปรียบในสนามต่อไป
แล้วความขัดแย้งนี่มันไม่ได้อยู่แค่ในสภาอย่างเดียวนะคะ แรงกดดันจากข้างนอก ทั้งภาคสังคม ภาคธุรกิจ เขาก็จับตามองกันใกล้ชิดเลย เพราะความล่าช้า ความไม่แน่นอน มันคือความเสี่ยงทางเศรษฐกิจโดยตรงเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เรื่องงบประมาณปี หกแปด ที่ยังไม่ผ่านเนี่ย ก็เรื่องใหญ่ การลงทุนใหม่ๆ ก็อาจจะชะงักหรือชะลอตัวไปก่อน ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมด
ความเชื่อมั่นสำคัญมากจริง ๆ ค่ะในสถานการณ์แบบนี้
ครับ การหาทางออกที่มันชัดเจนแล้วก็รวดเร็วเนี่ย เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายคาดหวังมาก แต่ดูจากรูปการตอนนี้แล้ว เส้นทางข้างหน้าก็ยังดูไม่ง่ายเท่าไหร่
เมื่อพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมด ทั้งเกมการเมือง ทั้งปมกฎหมาย แล้วก็แรงกดดันรอบด้านเนี่ย พอจะมองเห็นภาพไหมคะว่า ฉากทัศน์หรือทางออกที่เป็นไปได้ในระยะสั้น ๆ นี้มันอาจจะออกมาในรูปไหนได้บ้าง
ครับ ถ้าให้ลองมองภาพที่เป็นไปได้ณเวลานี้นะครับ อาจจะพอเห็นได้สัก สาม แนวทางหลัก
ค่ะ แนวทางแรกคืออะไรคะ
ๆ แนวทางแรกเลยคือ สมมุติว่าสุดท้ายแล้ว การยุบสภามันเกิดขึ้นได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเพราะมีคำชี้ขาดทางกฎหมายออกมาว่าทำได้ หรือมีเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้ยุบได้ ผลก็คือประเทศไทยจะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งใหม่ ภายใน หกสิบ วันตามรัฐธรรมนูญ
ก็คือกดปุ่มรีเซ็ตกันใหม่หมดเลย
ใช่ครับ รีเซ็ตการเมืองครั้งใหญ่เลย ทุกพรรคกลับไปสู้กันในสนามเลือกตั้ง แต่ก็ต้องยอมรับว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะเกิดสุญญากาศในการบริหารประเทศพอสมควร งบประมาณล่าช้า โครงการต่างๆ อาจจะหยุดชะงักไปก่อน
ถ้าเป็นฉากทัศน์นี้ผลกระทบเรื่องงบประมาณ หรือโครงการเร่งด่วนต่างๆ นี่คงเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ
เลี่ยงยากครับ เพราะกว่าจะได้รัฐบาลใหม่เข้ามาทำงานเต็มที่ ก็คงอีกหลายเดือนเลย ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความต่อเนื่องของนโยบาย เศรษฐกิจได้แน่นอน
ค่ะ แล้วแนวทางที่สองล่ะคะ
แนวทางที่ สอง ก็คือถ้าการยุบสภาเกิดขึ้นไม่ได้ หรือล่าช้าออกไป และสภาสามารถเดินหน้าโหวตเลือกนายกได้ และสมมุติว่าคุณอนุทิน ได้เสียงสนับสนุนพอจริง ๆ ตามที่พรรคประชาชนประกาศไว้
ค่ะ
เราก็จะได้เห็นรัฐบาลชุดใหม่ที่มีภูมิใจไทยเป็นแกนนำแต่เป็นรัฐบาลที่ถูกผูกมัดด้วยเงื่อนไข ห้า ข้อทันที
อ๋อ ก็คือต้องทำตามเงื่อนไข เริ่มแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็ยุบสภาใน สี่ เดือน
ใช่ครับ เป็นเหมือนรัฐบาลเฉพาะกิจที่มีภารกิจชัดเจนรออยู่แล้ว
ซึ่งก็ต้องรอดูอีกทีว่ารัฐบาลแบบนี้จะทำงานได้ราบรื่นแค่ไหนนะคะ ภายใต้เงื่อนไขที่ค่อนข้างเข้มงวดเนอะ
ครับ เสถียรภาพอาจจะเป็นคำถามสำคัญเลยสำหรับรัฐบาลในแบบที่สองนี้
ค่ะ แล้วแนวทางสุดท้ายล่ะคะ
แนวทางที่ สาม คือเกิดภาวะที่เรียกว่า deadlock หรือทางตันจริง ๆ คือสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ชี้ออกมาว่ารักษาการนายกไม่มีอำนาจยุบสภา ไพ่ใบนี้ของเพื่อไทยก็ใช้ไม่ได้ผล
ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันการเจรจาในสภาเพื่อหาเสียงหนุนคุณอนุทิน หรือแคนดิเดตคนอื่น ก็ไม่สำเร็จ อาจจะเพราะเงื่อนไขตกลงกันไม่ได้ หรือการต่อรองไม่เป็นผล
ก็คือไปต่อไม่ได้ทั้งสองทาง
ใช่ครับ สถานการณ์มันก็จะกลับมาสู่จุดที่เรียกว่า หาทางออกไม่ได้จริง ๆ อาจจะต้องกลับไปตั้งหลัก เจรจาหาทางประนีประนอมกันใหม่ หรือมันอาจจะนำไปสู่สถานการณ์ที่ซับซ้อนกว่าเดิมก็ได้ครับ
ฟังดูแล้วไม่มีฉากทัศน์ไหนที่ง่ายเลยนะคะ แต่ละทางเลือกก็เหมือนจะมีราคาที่ต้องจ่าย มีความไม่แน่นอนตามมาทั้งนั้นเลย
ตัดสินใจในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางการเมืองไทยไปอีกระยะหนึ่งเลย
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญของสถานการณ์ตอนนี้ ก็คือการปะทะกันทางยุทธศาสตร์จริง ๆ นะคะ ระหว่างเกม ชิงยุบสภาของพรรคเพื่อไทย กับเกมหนุนนายกแบบมีเงื่อนไขของพรรคประชาชน ต่างฝ่ายต่างก็พยายามคุมเกมให้อยู่ในมือตัวเองให้ได้
ใช่ครับ และสิ่งสำคัญที่เราอาจจะต้องมองให้ทะลุเกมแย่งชิงตำแหน่งนายก หรือเก้าอี้รัฐมนตรีไปอีกขั้นหนึ่งก็คือ เดิมพันที่แท้จริงในครั้งนี้มันใหญ่กว่านั้นมากนะ
หมายถึงเรื่องอะไรคะ
มันคือการต่อสู้เพื่อกำหนดอนาคตของรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกติกาหลักของประเทศเราเลย แล้วมันอาจจะส่งผลต่อทิศทางของระบอบประชาธิปไตยไทยในระยะยาวเลยก็ได้ครับ
ฉากทัศน์ต่างๆ ของสถานการณ์การเมืองที่กำลังเข้มข้นสุดๆ ตอนนี้ ก่อนจะจบกันไป มีประเด็นไหนที่อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดต่อยอดดูไหมคะ
ครับ ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเราลองมองไปไกลกว่าแค่กลยุทธ์เฉพาะหน้า หรือการชิงไหวชิงพริบรายวันที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ ลองตั้งคำถามดูว่า เอ๊ะ ความขัดแย้งหรือการเผชิญหน้าครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่า
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่นว่า มันสะท้อนถึงรอยร้าว หรือการเปลี่ยนขั้วของพันธมิตรทางการเมืองแบบเดิมๆที่เราเคยเห็นมาไหม หรือว่ามันกำลังบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกนึกคิด ความคาดหวัง หรืออาจจะถึงขั้นความเบื่อหน่ายของประชาชนต่อรูปแบบทิศทางการเมืองที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน จนมันนำมาสู่ความพยายาม หาทางออกในรูปแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแบบนี้หรือเปล่า
อืม
คำถามเหล่านี้อาจจะช่วยให้เรามองเห็นภาพใหญ่ขึ้น และก็เข้าใจพลวัตที่กำลังขับเคลื่อนการเมืองไทยในระยะยาวได้มากขึ้นก็ได้ครับ
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดตาม แล้วก็มองสถานการณ์ในมุมที่กว้างขึ้นจริง ๆ ค่ะ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ว่าทางออกของทางตันในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร